สวัสดีจ้าทุกคน เรามากินข้าวกัน วันนี้กินมาม่าเกาหลีอีกแล้ว <laughs> นี่ วันนี้มาม่าเกาหลีอีกแล้ว ทุกคนไปซื้อมาอีกแล้ว เอามากินด้วยกัน หืม มาม่าเกาหลีแล้วก็เห็ดเข็มทองลวกเนาะ แล้วก็โรยผงมาม่าข้างบน อร่อยมากทุกคน ชอบมากครับ มันอร่อยจริง กินทุกวันเลยอะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กินข้าวเย็นกันเด้อ วันนี้มาม่าเกาหลี แล้วก็มีไข่สองใบ คือกินบ่อยมาก สปอนเซอร์มาม่าต้องเข้าแล้วล่ะ ชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดมากอ่ะ มันเผ็ดแบบกำลังดี เปรี้ยวๆกำลังดีอ่ะ อืม ชอบมากเลยเห็ดเข็มทอง อืม สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับ คือคนไม่ได้เลย เพราะเราต้มสองซองไง ลวกสองซอง มันก็เลยเยอะมากเลย กินทุกวัน ผมจะร่วงไหมนี่ กินบ่อยจัด สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะเพื่อนๆ อืม อร่อยอ่ะชอบมากเลย ซื้อมาแล้วก็ต้องมาทำใส่ผักใส่หมูมั่งนะทุกคนแล้วได้ครบห้าหมู่ เอากินทุกวันได้แต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ อืม อืม อร่อยมาก คนดูไข่ต้มดิ คือเลิศ มันต้องมีคนหิวบ้างแหละ แล้วก็เดินไปซื้อมาม่ามาแล้วก็มาต้มกิน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ฝากกดหัวใจกดติดตามไปด้วยเด้อ อุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยเด้อทุกคน สินค้ารอบเมื่อวานนี้ ไปส่งให้แล้วนะเมื่อกลางวัน ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะ มากินข้าวด้วยกันเด้อ ใครไม่มีเพื่อนกินข้าวก็มานั่งดูเรากินก็ได้นะก็กินไปด้วยกันเนี่ยทุกคน เป็นเพื่อนกัน กินแล้วก็นั่งมองวิดีโอไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็อร่อยอยู่เนาะ กินไปกินมาที่เผ็ดนี่ อร่อยมากเลย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน แป้งปลาทังโกจ้า เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย อร่อยจัง อะไรกันกี่นาทีแล้ว อืมเจ็ดนาทีแล้ว ให้มันได้สิบกว่านาทีอ่ะ เว้ยไข่ยางมะตูม กินไข่ต้มเดียวสุขภาพ ก้นๆนี้เริ่มเผ็ดแล้ว ร้อนด้วย มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะแต่มันร้อน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเผ็ดไปอีกระดับหนึ่ง ใครไม่มีหมู่กินข้าวก็มากินด้วยกันเด้อ กินแล้วก็นั่งดูคลิปไปนี่แหละ แล้วก็เหมือนว่าเรามีเพื่อนกินข้าวข้างๆกันนะทุกคน ที่กินไข่ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็ลงแล้ว แล้วเราก็เอาคลิปไปลงที่อื่นต่อ อืม คือที่อร่อย เห็นไหมตามใจปาก ตามชื่อช่องเลย กินโชว์ไปเลยจ้า ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ ใครไม่มีเพื่อนก็มานั่งกินด้วยกันนะ เดี๋ยวหมดก็จะลงไลน์แล้วทุกคน เพราะว่า เป้าหมายผมอะ ไลฟ์ให้ได้แบบวันละสิบนาทีก็พอดีใจแล้ว เอ๊ะ อะไรวะ เดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะครับ เพราะว่าหมดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ต่อ วันละนิดวันละหน่อย อิ่ม วันนี้เราไลฟ์ไปกี่นาที สิบสองนาทีก็โออยู่ เพราะว่าเป้าหมายเราอะ สิบนาทีขึ้น ขอบคุณครับ ที่เป็นกำลังใจให้ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ